สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะวันนี้ก็จะพามาชม ของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะก็มีเข้าเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะแต่ว่าก็ ราคาก็ สูงพอควรนะครับผม ก็ถือว่าสูงพอควรครับผมเนาะก็แต่ว่าอันนี้ก็หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับก็หลักร้อยนะครับเนาะครับผมเนาะบางคนก็ว่าราคาสูงนะครับก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับผมเนาะอันดับแรกน้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่รับชมรับฟังนะครับผมเนาะก็ พันกว่าพันกว่าคนแล้วตอนนี้นะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับก็เทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์น้องทุกคนทุกท่านครับผมเนาะ ก็กราบขอบคุณ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือเอเชียนะครับผมเนาะยุโรปหรือเอเชียที่ติดต่อน้องเข้ามาน้องก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะก็สำหรับของพระอาจารย์ฤาษีคัมภีร์เดี๋ยว ยังยังยังไม่มีเข้ามานะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องจะหามาให้อีกนะครับหามาให้อีกราคา ที่พี่พอใจนะครับผมเนาะก็ราคาสูงพอควรอยู่นะครับผมเนาะบางคนถ้าอยากได้ในสำนักเดี๋ยวผมจะลองติดต่อไปให้นะครับผมจะลองติดต่อไปให้สำหรับของพระอาจารย์ฤาษีคัมภีร์นะครับผมเนาะก็ ราคายังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณพี่บี้พี่เกิดนะครับผมเนาะแล้วก็ เสียนุพี่นุพี่เก๋นะครับผมเนาะที่ สนับสนุน support น้องส่วนหนึ่งนะครับก็กราบขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับสมาชิกใหม่ก็ยินดีต้อนรับครับผมเนาะก็อยากติดต่อน้องก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมเนาะหรือค้นหาเบอร์โทรนะครับค้นหาเบอร์โทรหรือบันทึกเบอร์เข้าไปนะครับผมเนาะแล้วก็จะอันนี้คันเข้ามาสำหรับใครที่ถามหาเฟซนะครับผมก็ ทักไปแล้วนะครับผมเนาะแจ้งผมมาให้ทักเฟซไปแล้วผมก็ทักไปแล้วนะครับก็เงียบไปก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าหรือ หรือไม่ใช่ยังไงนะครับเพราะเฟซมันกว้างขวางบางทีมันซ้ำกันก็มีชื่อมันซ้ำกันก็มีนะครับผิดแค่ตัวอักษรแค่ ตัวเดียวนะครับแค่บางทีมีจุดแค่มีจุดกับไม่มีจุดอะไรอะไรอย่างนี้ครับผมเนาะแล้วก็มันก็สร้างกันได้ใหม่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟซปลอมเฟซนี่ผมก็เลยไม่อยากจะให้ติดต่อทางเฟซนะครับติดต่อทางไลน์ดีกว่านะครับคือมันตรงเข้าหาผมเลยตรงเป๊ะเลยนะครับมันจะไม่ไปไหนเลยนะครับผมเนาะมันจะไม่ไปไหนเลยถ้าพี่สแกนถูกนะครับสแกนถูกบันทึกบันทึกเบอร์ถูกหรือว่าค้นหาเบอร์โทรนะครับค้นหาเบอร์โทรค้นหาเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับบันทึกเบอร์เบอร์นี้ถูกต้องนะครับก็จะเด้งเข้าหาผมเลยนะครับผมเนาะมันโดยตรงนะครับง่ายๆครับผม ว่าสำหรับเลขบัญชีนะครับถ้าเป็นเลขถ้าเป็นบัญชีอื่นก็ขอให้เป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับถ้าเป็นชื่อนามสกุลอื่นก็ขอให้ลองโทรมาติดต่อผมเบอร์นี้ก่อนนะครับผมเนาะว่า หรือทักไลน์มาถามผมก็ได้นะครับเบอร์นี้นะครับถ้าถ้าขึ้นไลน์นี้ก็โอเคครับผมเนาะก็จะเป็นของผมนะครับผมเนาะหรือไม่มั่นใจก็ลองโทรมาอีกทีก็ได้นะครับผมเนาะก็ผมก็จะมีเอกสารให้เป็นให้ดูควบคู่กันไปนะครับผมเนาะ ก็ถ้าใครโทรมาก็จดได้ครับผมจดอันนี้ได้นะครับผมเนาะจดได้จดได้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะคลิปนี้ก็จะเป็น เหรียญขวัญถุงนะครับของ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะก็ซึ่งแจกน่าจะแจกใน งานวันเกิดของท่านนะครับผมเนาะเขาเรียกว่างาน อายุวัฒนมงคลที่เนาะ ของหลวงพ่อนะครับผมเนาะโอ้ออกลุ้งเลยเหรียญนี้ต่อโค้ดลายเซ็นนะครับน่าจะแจกน่าจะแจกหลายปีแล้วตั้งแต่วัดคุณากรนะครับถ้าก่อนวัดคุณากรก็น่าจะก่อนประมาณปี ต่ำกว่าปีหกหนึ่งนะครับผมเนาะหกหนึ่งลงไปถ้าปีหกสองนี่หลวงพ่อได้มาอยู่วัดสังขปรีดีแล้วนะครับผมเนาะนี่ครับก็จะเป็นเหรียญสตางค์นะครับเหรียญสตางค์เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับผมเนาะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับสอง นี่ครับก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ไม่มีตัวเลขนะครับต่อโค้ดลายเซ็นนะครับโค้ดแท้นะครับโค้ดโค้ดลายเซ็นแท้นะครับผมเนาะไม่ต้องกลัวปลอมครับผมเนาะไอเหรียญนี้ยังยังไม่มีใครเอาโค้ดหลวงพ่อไปตอกปลอมสักทีนะครับผมเนาะ <laughs> สร้างมาทำมานะครับผมเนาะซึ่งเหรียญนี้ก็ไม่ค่อยมีใครมาลงเปิดขายเปิดประมูลกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญขวัญถุง ของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะซึ่งเป็นเหรียญขวัญถุงเหรียญเมตตามหานิยม เหรียญเรียกเงินเรียกคำเข้ามานะครับผมเนาะก็ให้เด็กก็เคี้ยวขาดปลอดภัยก็ได้นะครับผมเนาะสำหรับของหลวงพ่อนะครับถ้าท่านได้เสกแล้วก็ท่านจะเสกครบร้อยแปดนะครับเข้าไปนะครับท่านจะ เขาเรียกว่าอะไรเรียกเรียกธาตุ ตั้งธาตุกวนธาตุหนุนธาตุนะครับผมเนาะผสมธาตุนะครับก็ตามสรรพวิชาของท่านที่ท่านได้เรียนมานะครับไม่ว่าจะเป็นสายของ ครูบาอาจารย์ท่านนะครับซึ่งเป็น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมเนาะซึ่งท่านในสมัยท่านก็เสกมีตัวมีตนนะครับสมัยนี้ก็ หลวงพ่อไฉนนะครับก็ได้สืบทอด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 มาจาก ฤาษีอำนาจนะครับผมเนาะซึ่ง เป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งของหลวงพ่อไฉนนะครับผมที่ได้ร่ำเรียนทางสายวิชาของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมเนาะ ก็ เป็น เขาเรียกว่าอะไร ก็เสกมีตัวมีตนนะครับผมเนาะแล้วก็ซึ่งเสือหัวขาดนะครับผมเนาะก็เป็น สืบสายมาจากพระอาจารย์ ผมก็ลืมลืมชื่อท่านนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมเนาะพระอาจารย์สายเสือหัวขาดอยู่ชลบุรีนะครับวัดวัด เขา อะไรเขา เขานางนมนะครับวัดเขานางนมนะครับผมเนาะจังหวัดชลบุรีนะครับพันนานิคมนะครับผมเนาะก็ถ้าใครได้ไปทางนั้นก็ลองลองเข้าไป search หาแล้วก็ลองเข้าไปกราบดูนะครับผมเนาะสำหรับเสือหัวขาดของท่านนะครับที่เป็นตำนาน ยังมีชีวิตของณปัจจุบันนี้นะครับเสกมีตัวมีตนนะครับเสกก็ท่านได้ ประสานสรรพวิชามารวบรวมกันนะครับเป็นเขาเรียกว่าเล่นเล่นแร่แปรธาตุเล่นเขาเรียกว่าการ สร้างเขาเรียกว่าอะไรผสมวิสัพวิชานะครับ มารวบรวมกันไม่ว่าจะเป็นสายของหลวงปู่สุขวัดปากเขามะขามเฒ่า หรือว่าจะเป็นสายของเสือหัวขาดที่ท่านนำเรียนมานะครับผมเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็น หลวงพ่อสุพจน์นะครับที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็เกจิดังแห่ง เมืองนครสวรรค์นะครับผมเนาะก็หลวงพ่อสุพจน์ก็ มีประวัติล่ำลือนะครับในทางทางด้านสายเหนียวนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับผมเนาะหลวงพ่อสุพจน์ท่านก็ ซึ่งผมเคยได้ยินมาว่าเคยมีเด็ก แถวบ้านนะครับ เด็กแว้นแถวบ้านที่นครสวรรค์นะครับไอเขา อยากได้ตะกรุดหลวงพ่อนะครับ แต่หลวงพ่อท่านไม่มีเวลาให้นะครับ หลวงพ่อท่านบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เองค่อยมาเอาอะไรอย่างนี้ครับ ก็หลวงพ่อท่านติดกิจนิมนต์ซึ่งหลวงพ่อก็ท่าน ยังไงเขาเรียกว่าหลวงพ่อสุพจน์ท่าน ท่านติดกิจนิมนต์นะครับ ท่านต้องได้ไปนะครับ ผมท่านต้องได้ไปเดี๋ยวนั้นนะครับ ผมเนาะรอนานไม่ได้ครับ เด็กก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมกลับมาเอาพรุ่งนี้นะครับ ผมหลวงพ่อท่านก็เลยได้ม้วนม้วน ยังไม่ได้จานนะครับ ผมเนาะซึ่งยังไม่ได้จานนะครับ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ไปวางใน รูปเหมือนหลวงหลวงปู่ทวดมั้งน่าจะประมาณนี้ครับ รูปเหมือนหลวงหลวงปู่ทวดนะครับ ซึ่งอยู่หน้ากุฏิ ของท่านนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เอาวาง ทิ้งไว้ตรงนั้นนะครับ พอประมาณ ไม่นานนะครับ เด็กวัยรุ่นมันก็ใจร้อนมันก็อยากได้นะครับผมเนาะมันก็เลยไป แอบไปเอามานะครับแอบไปเอามาครับผมเนาะแอบไปเอามาไม่พอนะครับ พอพบค่ำเขาก็เอาไปลองกัน ก็ยิงไม่ออกนะครับ ยิงไม่ออกนะครับผมเนาะ ยิงไม่ออก ครับผมเนาะก็ซึ่งตะกรุดดอกนั้นก็น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมเนาะซึ่งเห็นเขาล่ำลือกันในกลุ่มนะครับ อันนี้ผมก็ขออภัยนะครับ ในผมก็ไม่ใช่สายหลวงพ่อสุพจน์เท่าไหร่นะครับผมเนาะแต่ก็เป็นเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ผมเคารพอยู่นะครับผมเนาะก็บางทีบางคนอยากได้ <laughs> ของหลวงพ่อสุพจน์น้องก็กราบขออภัยก่อนนะครับผมน้องกำลังศึกษาอยู่นะครับผมเนาะซึ่งหลวงพ่อสุพจน์ท่านก็โด่งดังไม่แพ้กันนะครับผมเนาะแล้วก็ท่านก็เป็นสากลนะครับผมเนาะแม้แต่ป๋อง พี่ป๋องสุพรรณนะครับผมเนาะน้าป๋องน้าป๋องนะครับผมเนาะก็ยังไปสร้าง เหรียญถวายท่านนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อทองแดงนะครับผมเนาะเนื้อทองแดงน่าจะชุบน้ำยานะครับ ออกเหลืองๆม่วงๆนะครับผมเนาะเนื้อทองแดง เป็น เก้าอธิบดีนะครับ ซึ่งเป็นพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งที่ เป็นพิธีพิธีใหญ่แล้วก็เป็นพิธีเดียวนะครับ ที่วัดสังขปรีดีนะครับผมอีกหน่อยก็จะเป็นตำนานนะครับสำหรับเก้าอธิบดีนะครับ อันนี้เสือนินจานะครับ เสือนินจาเป็นรุ่นสร้างศาลานะครับ สร้างศาลาปีหก หกสามน่าจะปีหกสามนะครับศาลาตอนนี้ซึ่งน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ มุงหลังคาเสร็จแล้วนะครับผมเนาะมุงหลังคาเสร็จแล้วนะครับ อาจจะ อาจจะตีไปสักโอ้เหลืออีกหลายอย่างตัวนี้ น่าจะตีไปสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็รอพระประธานส่วนหนึ่งนะครับพระพระประธานก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับพระประธานนะครับผมเนาะผมก็ได้โพสต์ส่วนหนึ่งในลงใน YouTube ส่วนหนึ่งแล้วนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างนะครับผมเนาะก็ว่าจะทำคลิปหลายๆทีว่าพาชมหลายๆทีแล้วนะครับก็ยังไม่มีเวลานะครับไปไปตอนไหนก็ฝนก็ตกนะครับผมเนาะแล้วก็ไปแบบรีบๆนะครับผมเนาะเพราะผมต้องรีบส่งลูกค้าส่งของให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ บางทีก็ไม่เจอหลวงพ่อนะครับผมเนาะ <laughs> บางทีไม่เจอหลวงพ่อมั่งบางทีอันนู่นนี่มั่งครับผมเนาะเผื่อวันไหนผมมีเวลาผมก็อันนี้มั่งมันบางทีบางทีผมไปนี่ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับผมเนาะแบตมันไม่พอนะครับผมก็เลยไม่ไม่อยากจะถ่ายให้พี่ๆชมนะครับเผื่อบางทีบางครั้งบางตอนมันขาดตอนนะครับผมเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมนำเสนอแค่ขวัญถุงนะครับผมเนาะสำหรับใครที่ อันนี้มาเนาะครับพอดีมีติดมือมามีเหรียญนินจานะครับก็หลักร้อยนะครับผมกับเก้าอธิบดีนะครับสวยๆนะครับผมเนาะก็ถ้าใครก็ชอบก็ทักมาสำหรับอันนี้เป็นพญานาคนะครับเป็นพญานาคนะครับ เจ้า วิสุทธเทวานะครับนาคราชเจ้าวิสุทธเทวานะครับผมเนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูกันนะครับผมเนาะเป็นของอาจารย์เสกสรรนะครับเป็นลูกศิษย์ในทางด้านสายของหลวง หลวงปู่หงนะครับน่าจะเป็นครับหลวงปู่หงครับผมส่วนมากก็จะเป็นมวลสารแร่เหล็กไหลต่างๆนะครับของหลวงปู่หงที่ท่านได้เสกได้ ได้เสกได้ เสกทันนะครับนี่ครับสายหลวงปู่หงนะครับ ได้เสกแล้วก็ได้เป่านะครับได้เขาเรียกว่าได้เล่นแร่แปรธาตุมานะครับผมเนาะมวลสารบางบางก้อนบางเม็ดครับผมเนาะเสกจนเป็นหินนะครับผมเนาะจาก เป็นผง เป็นผงเป็นฝุ่นนะครับผมเนาะท่านเสกจนเป็นก้อนหินเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับผมเนาะซึ่งผมก็เคยเห็นแล้วนะครับผมเนาะเคยเห็นแล้วแล้วก็ เม็ดเคียเล็กๆนะครับบางคนเอาไปห้อยก็ยิงไม่เข้านะครับรถล้มรถเสียหลักอะไรอย่างนี้ก็ แม้แต่คำว่าถลอกก็ไม่เป็นไรนะครับบางคนก็ไปค้าขายก็ดีนะครับผมเนาะอันนี้ท่านอาจารย์เสกสรรท่านเลยเอามามวลสารนะครับมีข้าวข้าวสารหินนะครับนั่นเออน่าจะเป็นนี่ครับนี่ครับเม็ดเม็ดเป็นเม็ดแร่เม็ดแร่ที่หลวงปู่ท่านได้ปลุกเสกนะครับอันนี้ข้าวสารหินก็หลวงหลวงปู่หงท่านก็ได้ปลุกเสกนะครับที่ผมเอามาก็คือเอามาสะสมส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นของแท้แน่นอนนะครับผมเนาะเป็นมวลสารแท้ของหลวงปู่หงแน่นอนนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำคลิปนี้ให้ดูนะครับให้ชมมาชมมวลสารกันนะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังน้องนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับแนะนำกันเข้ามานะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมเนาะก็อันไหนที่ล่าช้าก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณพี่ๆท่านกราบขอบคุณครับ